สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คุณค่าในตัวคุณที่คนอื่นมองเห็นนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเช็ค Energy กันเนาะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้จะได้ตัวอักษรอะไรบ้างเนาะ มีตัว N ตัว Y นะคะ แล้วก็ตัว L ด้วย ตัว U นะคะ ตัว M ตัว V แล้วก็ตัว X นะคะ ตัวอักษรเนี่ยจะอยู่ในชื่อในนามสกุลของคุณก็ได้นะ หรือว่ามีความเกี่ยวข้องบางอย่างกับคุณนะคะ มาดู Energy ของคุณกันหน่อยเนาะว่าเป็นยังไง ว้าว The Hermit นะคะ ออกมาคู่กับ Ten of Air อืม พี่ไพ่บอกว่าช่วงเนี้ยน่าจะเป็นช่วงที่ เหมือนคุณอยู่ในโหมดที่สงบสติอารมณ์ หรือว่าอยู่ในฟีลที่ ยัง ไม่อยากที่จะทำอะไรที่ใช้ energy เป็นจำนวนมากอะค่ะ ถ้าแบบว่าแม้ว่าคุณอยู่ในฟีลที่จะต้องสู้รบปรบมือกับใครก็ตาม หรือว่าจะมีงานยุ่งมีเรื่องอะไรก็ตามแต่เข้ามาวุ่นวายใจแค่ไหนอะ ตอนนี้เหมือน เหมือนคุณพยายามจะเบรกกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาปะทะ อาจจะ เป็นลักษณะวิธีการที่คุณพยายามที่จะตั้งสติเรียกสติของตัวเองกลับมาก็ได้นะคะ มันอาจจะ มีเรื่องอะไรที่คุณรู้สึกว่า ถ้าพยายามที่จะทำบางสิ่งบางอย่างตอนเนี้ยมันอาจจะไม่เป็นผลดีก็ได้ หรือว่า มันอาจจะมีสิ่งที่มันรุม เร้าตัวคุณมากๆจนคุณ จนคุณเหมือนอยากจะถนอมพลังงานของตัวเองไว้ให้มากที่สุด หรือให้ตัวเองอยู่ห่างจากสิ่งที่มันแบบเข้ามาแผดเผาตัวคุณก็ได้นะ อารมณ์แบบถ้าทุกสิ่งทุกอย่างวุ่นวายมากนะตอนเนี้ย ก็จะยังไม่ขอทำอะไรเลย หรือว่ายังไม่อยากที่จะตัดสินใจทำอะไรหรือมันแบบ เหมือนอยากให้ตัวเองหายใจคล่องมากกว่านี้ อยากให้ตัวเอง มีสติมีความรู้สึกที่ดีกว่านี้ในการที่จะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างนะคะ หรืออาจจะเป็น สิ่งที่พี่ไพ่ อยากจะบอกคุณก็ได้ว่าในช่วงนี้หรือในสถานการณ์ที่ถ้ามีอะไรเข้ามาแบบ มาจี้คุณอะมาจี้ไฟมาทำให้คุณรู้สึกแบบรุ่มร้อนหรือกังวลใจหรืออะไรก็ตามที่มันเข้ามาเร่งเร้าความรู้สึกของตัวคุณนะคะ ให้ keep space หรือว่ารักษาระยะห่างจากสิ่งนั้นจากคนนั้นให้ได้มากที่สุดอะค่ะ อย่างน้อยเนี่ย เอ่อ ถ้ามันเป็นไฟที่รุ่มร้อนหรือว่ามันเป็น อารมณ์ อันฉุนเฉียวของใครจากสถานการณ์ใดก็ตามเนี่ย ให้ ไฟที่มันแผดเผาเนี่ย ให้มันถึงตัวคุณช้าสักหน่อย หรือว่าให้มันบรรเทาความเร่าร้อนที่แบบ สถานการณ์มันก็ร้อนมากอยู่แล้วอะแล้วถ้าแบบ รีบเร่งทำอะไรตัดสินใจอะไรด่วนๆตอนเนี้ย แนวโน้มที่จะ ส่งผลกับคุณใน ในทิศทางที่ไม่ดีจะมีมากกว่าการอยู่นิ่งนะคะ หรือว่า ในช่วงเนี้ย การที่อยู่นิ่งอ่ะจะทำให้คุณได้ผลประโยชน์จากอะไรบางอย่างก็ได้ด้วยเหมือนกันนะ ไม่จำเป็นว่า ความนิ่งเนี่ยมันจะทำให้ ทุกอย่างมันจบลงได้ด้วยตัวเองนะคะ เพียงแต่ว่าเหมือนกับเหมือนเหมือนต้องแยกสถานการณ์กับตัวคุณออกมาก่อน เพื่อที่จะได้เห็นอะไรบางอย่างชัดๆ หรือว่าอย่างน้อยที่สุดอะค่ะ ช่วงเนี้ย จิตใจ request มาเลยว่าขอพักผ่อนหน่อย หรือว่าขอ ขอ ระยะเวลาในการเยียวยาหรือดูแลสถานการณ์อีกสักนิดนึง เหมือนแบบอยากเอาใจตัวเองออกจากความวุ่นวายให้ได้มากที่สุดนะคะ มันไม่เชิงว่าเป็น ignorant แบบว่าไม่สนใจนะ เอ่อ ปล่อยวางกับไม่สนใจเนี่ยคล้ายๆกัน ถ้าปล่อยวางเนี่ยคือลงมือทำอย่างเต็มที่แล้วก็มีสติค่อนข้างครบถ้วนนะคะ รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่ แต่ถ้าไม่สนใจนี่คือไม่สนทั้งผิดชอบชั่วดี คือไม่ไม่มีความรับผิดชอบในส่วนนี้เหมือนแบบ เหมือนกระโดด กระโดด เขาเรียกอะไร เหมือนเรือจะล่มแล้วก็กระโดด ออกหรือแบบหนีอ่ะ มัน มันจะเป็นฟีลที่ไม่ ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบต่อความรู้สึกตัวเองหรือว่าต่อสิ่งที่มีอยู่รอบข้างนะคะ อืม ใดๆก็ตามเนี่ย พี่ไพ่บอกว่า บางทีบางครั้งอะค่ะ รอให้คลื่นลมมันสงบลงอะ บางทีไฟมันก็จะค่อยๆเย็นลงไป ตามไปด้วยนะคะ ตามลำดับไปด้วย เหมือน เหมือนต้องตั้งสติมองสถานการณ์สักเล็กน้อย แล้วก็ดูทิศทางลมอะว่าลมมันไปทางไหน มันเริ่มจะพัดเข้าหาตัวเราหรือเปล่า หรือว่ามัน มันยังมอดไหม้อยู่ก็ ปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นไปอย่างสงบเท่าที่ตัวคุณจะทำได้ อย่างน้อยให้ตัวคุณสงบก็ยังดีนะคะ เราค่อยๆดูว่าเราจะจัดการกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือว่าเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าอย่างไรดี แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยรักษาความสงบทางใจยืนพื้นไว้ก่อนเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจากนี้ต่อไปสเต็ปต่อไปขั้นต่อไปในการที่คุณจะตัดสินใจ ในการที่คุณจะทำอะไรหลังจากนี้เนี่ย ทำจากใจที่รู้สึกดีย่อมดีกว่าทำจากใจที่ร้อนรนนะคะ ประมาณนี้นะ เราเชื่อว่าจากที่เท่าที่เราเห็นหน้าไพ่ตอนนี้เรามองว่าเดี๋ยวคุณจะเห็นสถานการณ์อะไรบางอย่างชัดขึ้น บางอย่างที่คลุมเครือหรือไม่แน่ใจอะค่ะ ก็น่าจะมีคำตอบหรือว่ามีทิศทางไปใน ทางที่ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกตระหนกตกใจหรือว่ากังวลเหมือนตอนแรกเนาะ เดี๋ยวเราขยับมาฟัง random วันนี้กันนะคะ คุณค่าในตัวคุณที่คนอื่นมองเห็นนะ อืม ใบแรกเป็น protection นะคะ พี่ไพ่บอกกับเราว่า อันนี้น่าจะออกทั้งสองอย่างเลยเนาะ คือ คุณเนี่ยมีลักษณะของ การที่เป็นคนที่มีความห่วงใยในสิ่งอื่นๆ หรือว่าสิ่งที่อยู่รอบข้าง ของคุณมากๆนะคะ การที่ถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือใครเนี่ยสำคัญสำหรับคุณน่ะ คุณจะไม่ใช่แค่ว่า ดูแลไปวันๆ หรือว่าดูแลผ่านๆ หรือว่าแบบ เอ่อทำไปโดยที่ไม่ได้ใส่ใจถึงรายละเอียด ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามสิ่งนั้นสำคัญสำหรับคุณหรือว่าใครก็ตามที่สำคัญเนี่ย คุณจะค่อนข้างใส่ใจแล้วก็ลงไปในรายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างเยอะ มันจะไม่ใช่แค่เป็นความรักความห่วงใยที่ มีชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็หวั่นไหวหรือว่า มันจะไม่ใช่ความรู้สึกที่ มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้ามาแล้วแบบ เปลี่ยนทำให้คุณรู้สึกเปลี่ยนไปได้ คือเหมือนแบบมันจะ ใส่ความจริงใจใส่ความจริงจังลงไปในสิ่งสิ่งนั้นน่ะลงไปในคนคนนั้นค่อนข้างมาก มีความแบบว่า ทุ่มเทเนาะทุ่มเท เพียรทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อใครสักคนเพื่อบางสิ่งบางอย่างได้เป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากๆ สมมุติว่าถ้าเป็น เป็นงานก็ได้เนาะถ้าเป็นงานนะคะถ้าเป็นชิ้นงานสักชิ้นหนึ่งเป็นโปรเจกต์สักโปรเจกต์หนึ่งที่คุณทำอยู่อะ คุณจะสามารถเป็นคนที่สามารถ ทำงานตรงนั้นนะตั้งแต่วันที่มันอาจจะติดลบด้วยซ้ำหรือว่ามองไม่เห็นผลกำลังกำไรเลยแต่ถ้าคุณเชื่อมั่นว่า สิ่งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อลูกค้าจะเป็นประโยชน์ต่อบริษัทหรือว่าจะเป็นประโยชน์ต่อ หน้าที่การงานการเงินหรือสิ่งใดก็ตามที่คุณมองเห็นว่าในระยะยาวเนี่ยจะให้ผลประโยชน์ ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งทางตรงหรือทางอ้อมเนี่ย คุณจะใช้ความมานะอดทน ค่อยๆสร้างสิ่งนั้นตั้งแต่รากฐานมาเลยจะไม่ได้เป็นคนที่แบบ รอให้เห็นความสำเร็จมาก่อนแล้วค่อยกระโดดลงไปทำนะคะหรือว่า เอ่อต้องได้กำไรหรือต้องได้บางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการคือแบบ สามารถปลุกปั้นบางสิ่งบางอย่างได้ตั้งแต่ศูนย์เลยหรือว่าบางทีบางครั้งติดลบเลยด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ สามารถปั้นสิ่งสิ่งนั้นน่ะจนมันค่อยๆจากติดศูนย์เริ่มไปเป็นไม่ติดแล้วก็เริ่มไปเป็นกำไรได้นะคะ ถ้าเป็น เอ่อผู้คนเนี่ย คุณจะเป็นคนที่ อยู่ในส่วนของคนที่ให้กำลังใจ ในวันที่ อีกคนหนึ่งต้องการนะคะต้องการการ support ต้องการแรงผลักดัน หรือว่าต้องการพัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะคุณจะทำหน้าที่ตรงนั้นได้ดีแต่คุณจะเคี่ยวเข็นกว่ามากๆถ้าคนคนนั้นนะคะเริ่ม ทำอะไรที่ไม่ดีผิดหูผิดทางอะค่ะ คุณจะใช้ ความรักเนี้ยดูแลทั้ง ทั้งในยามที่เขาทำถูกต้อง แล้วก็ ยอมที่จะหวดสิ่งที่ตัวเองรักในยามที่เริ่มแบบ ออกนอกลู่นอกนอกทางเหมือนกัน จะไม่ใช่เป็นคนที่สปอยหรือว่าเอาอกเอาใจหรือว่าแบบว่ากลัวว่าใครคนนั้นจะไม่รักแล้วก็คือเหมือนแบบจะทนุถนอมและเลี้ยงเขาแบบโอ๋โอแบบนั้นโดยที่แบบ ไม่ให้ เขาเจ็บช้ำน้ำใจแต่ว่ากลายเป็นว่าเลี้ยงแบบผิดๆคุณจะไม่เดินสายนั้นแต่คุณจะเดินในเส้นทางที่ เลี้ยงแบบถูกต้องมันอาจจะ มันอาจจะ ทำให้คนที่คุณดูแลอยู่อะค่ะเขาเข้าใจผิดบ้างในบางทีบางครั้งเนาะว่าเอ้ยทำไมต้องหวดทำไมต้องดุทำไมต้องว่าเนาะ แต่ เอ่อเหมือน เหมือนคุณมีมาตรฐานทางใจเอาไว้สูงคือไม่ได้อยากให้คนของคุณอะหรือคนที่คุณรักอะ เขาเรียกอะไรอะเป็นที่รักแค่ของคุณอะแต่พอไปอยู่ข้างนอกคนอื่นเขาเรียกอะไรนะ คล้ายๆฟีลแบบลูกคุณไม่น่ารักสำหรับคนอื่นอะมันจะคล้ายๆแบบนั้นเราจะคุณจะไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยงใครคนนั้นอะเพื่อที่จะเอาไว้รักคนเดียวแต่จะให้คนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยรักแล้วก็เอ็นดูด้วยเหมือนคุณฉะนั้นทำถูกก็สนับสนุนเนาะแล้วก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าทำผิดเนี่ยก็จะต้อง มี บทบาทลงโทษหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ทำให้คนคนนั้นนะคะ ยอมที่จะถูกเคี่ยวเข็นเพื่อที่จะ ไปใน standard ที่คุณวางไว้อะคุณไม่ได้อยากเห็นแค่แบบ คนคนหนึ่งสามารถเดินในเส้นทางที่มันเรียบง่ายได้แต่ในเส้นทางที่ยากลำบากอะค่ะคือ บางทีความสำเร็จมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปเนาะเส้นทางมันจะต้องเป็นเส้นทางที่ มีอุปสรรคบ้างอะไรบ้างแต่ว่าถ้าจะแบบเออขี้เกียจแล้วไม่อยากทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะไม่ตามใจจะไม่ปล่อยให้ลูกน้องหรือใครก็ตามที่คุณดูแลอยู่เป็นแบบนั้นนะคะ วันไหนที่จะต้องสวมบทโหดโหดคือแบบไม่ได้จะไปทำร้ายเขานะเพียงแต่เหมือนแบบเหมือนเข็นน่ะวันไหนต้องเข็นก็ต้องเข็นนะคะยอมอดทนที่จะเข็นใครสักคนเป็นระยะเวลายาวนาน มากๆได้นะคะ ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับการที่จะ ช่วยดูแลช่วยผลักดันให้คนที่คุณรักให้สิ่งที่คุณรักเนี่ย มันอยู่ในร่องในรอยที่ดีที่ถูกที่ควรนะคะคือมันต้องแบบทั้งถูกต้องทั้งถูกใจถูกกฎหมายคือทุกอย่างต้องต้องอยู่ใน standard ที่สูงที่สุดเท่าที่คุณจะสามารถแบบผลักดันคนคนนั้นได้แต่ทำไปด้วยความรักนะคะไม่ใช่ว่า ไปกดดัน ให้ใครคนหนึ่งต้องมาแบก สิ่งในสิ่งที่เขาไม่ต้องการ เพียงแต่ว่าถ้าคุณมองว่า บางสิ่งบางอย่างเช่นเรื่องของความรับผิดชอบอะค่ะ เด็กคนนึงควรมี ลูกน้องของคุณควรมี หรือว่าคนที่คนรักของคุณน่ะมี คุณก็จะแบบ เคี่ยวเข็นน่ะ เคี่ยวเข็นอยากให้เขาได้ดี อยากให้เขาทำได้ อยากให้เขาประสบความสำเร็จนะคะ แม้ว่าบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าโหย ทำไม ดุกับเขาจังเลย ทำไม กวดขันกับเขามากมายเลย แต่ว่า มันจะดีกับเขาเองในอนาคตข้างหน้า วันนี้เขาอาจจะไม่รู้ วันนี้เขาอาจจะไม่ชอบคุณเลย ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่า มีหน้าที่ให้ใครจะต้องมาชอบเนาะ แต่มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลแล้วก็จัดการคนของคุณ ของของคุณให้มันอยู่ในที่ในทางที่ถูกต้อง อันนี้คือตัวตนของคุณเนาะ คือแบบดูแลและปกป้อง แต่ว่า ไม่ได้ปกป้องจน คนคนนั้นไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี หรือว่าปกป้องเสียจนแบบทำอะไรไม่เป็นนะคะ คนคนนั้นเนี่ย ที่คุณดูแลหรือสิ่งที่คุณดูแลอยู่เขาจะต้องยืนได้ เขาจะต้อง ไปรอดได้ แม้กระทั่งในวันที่คุณไม่อยู่แล้ว เหมือนแบบ เหมือนถ้าสอนงานลูกน้องอะลูกน้องก็จะต้องทำได้เหมือนที่คุณทำเลยนะ จะไม่ใช่แบบว่า เออตามใจไม่ต้องทำหรอก แต่พอวันไหนคุณไม่อยู่ทุกอย่างเละไปหมดเลย ไม่มี ไม่มีหลักการ ไม่มีกระบวนการอะไรเลย ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณทั้งหมด คุณจะไม่ทำเช่นนั้นเนาะ มันก็จะดู เหนื่อยนะ เหนื่อยในการเคี่ยวเข็ญผู้คน แต่พอมันทำสำเร็จอะค่ะ ในท้ายที่สุดคุณก็จะสบายทีหลัง ไม่ต้องมา คอยห่วงว่าถ้าไม่มีคุณอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะล้มละลายหายไปหรือเปล่า แต่คุณสามารถฝากหรือว่าสร้างโคลนนิ่ง สร้างตัว Copy ที่แบบดีที่สุดในเวอร์ชันที่คุณปรารถนาหรือสร้าง standard เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงกว่า คนคนนั้นจะมองหันมาเห็นว่าสิ่งที่คุณพยายามปูทางที่พยายามเคี่ยวเข็ญหนักหนาคืออะไรนะคะ ตอนแรกอาจจะแบบ มันก็อึดอัดใจเนาะ ไม่มีใครอยากทำงานที่ยาก แต่พอทำงานที่ยากได้แล้วเนี่ย ที่เหลือง่ายหมดละ แล้วคราวนี้ก็จะหันมาแบบ อืม ขอบคุณนะที่แบบสอนให้ทำงานยากๆได้ เพราะว่าพอทำงานยากได้ปุ๊บที่เหลือง่ายเลยนะคะ All wisdom อันเนี้ยมันเป็นความฉลาดที่ คุณมีในการ ใช้ ปัญญาสติ วิธีการดูแลผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณนะคะ คุณจะไม่เป็นคนที่แบบว่า เลี้ยงใครแล้วเสียนิสัยอะหรือว่า คุณจะ ฉลาดในการใช้คำพูดหรือว่าสอนผู้คนหรือว่าให้บางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดว่ามันมีประโยชน์อะ บางทีบางครั้งอาจจะ ไม่ได้พูดด้วยซ้ำแต่ว่าใช้ตัวของคุณเองอะกระทำให้ ลูกน้องคุณเห็นหรือว่าเพื่อนร่วมงานเห็นนะคะว่า เออ เราก็ลุยงานหนักนะเราก็ตั้งใจทำงานแบบนี้แบบนี้นะลักษณะลักษณะ standard ความพึงพอใจของเราอยู่ตรงไหนเราก็พยายามแบบ ทำตัวเองให้เป็นตัวอย่างอะค่ะโดยที่ไม่ต้องใช้คำพูดเลยเช่นถ้าอยากให้ทีมงานของคุณทุกคนทำงานด้วยความตั้งอกตั้งใจอะ ตัวคุณก็จะ ทุ่มเทแล้วก็ใส่ใจในเนื้องานอย่างเต็มที่อาจจะแบบ ไม่ใช่ห้าโมงเป๊ะแล้วก็คือรูดบัตรออกแต่คือจะทำงานจนเสร็จแล้วก็คือแบบทบทวนดูรายละเอียดเก็บรายละเอียดแล้วก็เอามาแก้ไขอยู่เสมอนะคะ แทนที่จะคอยบอกกับลูกน้องหรือคนในทีมว่าอยากได้ละเอียดแบบไหนแต่คือคุณทำให้เขาเห็นเลยทำให้เขาเห็นเป็นตัวอย่างมันเป็นการสอนที่ไม่ต้องพูดเนาะแล้วก็ เอ่อเหมือนทำให้คนที่เขาอยู่รอบข้างอ่ะเขาก็เกรงใจไปเองด้วยนะว่าแบบเออ มีคนมีหนึ่งคนในทีมอ่ะที่แบบทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจมากๆคราวนี้ก็ไม่ต้องมาพูดเรื่อง standard ให้มันมากมายแหละเพราะเขาเห็นแล้วว่า ตัวคุณพยายามทุ่มเทให้กับงานชิ้นนี้ขนาดไหนนะคะ เขาก็จะ เอาอย่างน้อยๆอาจจะแบบไม่ได้เหมือนคุณเป๊ะๆแต่ก็คือ มันก็จะเป็นเหมือนแบบการส่งต่อสิ่งที่ดีที่ทำให้ผู้คนที่อยู่รายรอบอะเหมือนเขาได้รับอานิสงส์ไปด้วยว่าเอองานเนี้ยบๆทำยังไงงานที่ทุ่มทุ่มเททำยังไงงานที่ต้องแก้แล้วแก้อีกทำยังไงนะคะแล้วก็ ต่อให้ งานยากแค่ไหนอะ ความพยายามก็ยังเอาชนะได้อยู่ดีนะคะแล้วในท้ายที่สุดอะ ถ้า เอ่อทุกความดีที่คุณทำอ่ะมันจะต้องส่งผลหรือว่ามีคนรับรู้แน่นอนนะคะอาจจะเป็น เอ่อลูกน้อง หรือ เจ้านายหรือว่าลูกค้าค่ะเขาก็จะสัมผัสได้เองว่าโอ้งานออกมาชิ้นนี้เนี่ยมันมันผ่านกระบวนการคิดมาค่อนข้างเยอะนะมันมีความตั้งใจมันมีรายละเอียดมัน มันสามารถสัมสัมผัสถึงได้จาก ผลงานหรือว่าชิ้นงานโดยที่ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปอธิบายให้เขาเห็นว่าดียังไงแต่คือให้เขาสัมผัสได้เองจากสิ่งที่ตัวคุณเป็นผู้กระทำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนแบบ อืมเป็นงานเบื้องหลังนิดนึงเนาะลักษณะของงานเบื้องหลังที่คุณค่อนข้างจะแบบทุ่มเทแล้วก็ใส่ใจไปในรายละเอียดค่อนข้างมากนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องป่าวประกาศความดีของตัวคุณเลย แต่ในผลงานทุกๆชิ้นน่ะที่คุณนำเสนอ มันจะบ่งบอกคุณภาพของงานเอง มันจะบ่งบอกคุณภาพของผู้คนที่ทำงานชิ้นนั้นๆเองว่ามันใส่อะไรลงไปบ้าง มันทำแบบฉาบฉวยหรือเปล่า มันทำด้วยความใส่ใจหรือเปล่า มันทำด้วยความโมโหที่แก้แล้วแก้อีกหรือเปล่า หรือว่ามันทำด้วยความตั้งใจว่า ไม่เป็นไรค่ะ ทำผิดก็จะแก้จนกว่าจะถูกใจ หรือว่าทำให้ลูกค้ามีความสุข ทำให้ แก้ปัญหาหรือว่าโปรเจกต์ชิ้นนี้ผ่านลุล่วงไปได้ หรือว่าประสบความสำเร็จไปจนได้นะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นลักษณะเนาะที่คุณค่าในตัวคุณที่คนอื่นมองเห็นนะคะ อันนี้จะค่อนข้างจะเป็นเรื่องแบบ behind the scene นิดนึงเนาะ เป็นลักษณะของเบื้องหลังความทุ่มเทความตั้งใจที่ตัวคุณมีนะคะ แล้วก็คุณ ก็ยังถ่ายทอดให้กับคนที่อยู่ใกล้ตัวด้วยแบบเคี่ยวเข็นชนิดที่ว่าคุณดีแค่ไหนคุณเก่งแค่ไหนลูกน้องทีมงาน คนที่อยู่ใกล้ก็ ก็จะได้ความเก่งไปในแบบของคุณด้วยเลยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย